เดินทางมาฮอดเดือนที่สิบเอ็ดของปี จนปานนี้ก็บ่ทันถืกเลขจักงวดอยู่ ก็จักว่าสิซื้อเฮ็ดหยังล่ะเซาซื้อ มื้อนี้ก็สิพาเฮ็ดน้ำพริกตาแดงจ้ะ คั่วพริกกระเทียมหอมแดง ตำกินเผ็ดๆเบิ่งก่อนน่ะ บัดยามกินไห้ไปคนก็สิได้บ่รู้ว่าเฮาเสียใจญ้อนเฮาบ่ถืกเลข ตำพริกให้แหลก แล้วจั่งใส่หอมแดงกับกระเทียมคั่ว ตำแหลกแล้วตามที่พอใจ เฮาก็ใส่กะปิลงไปจักช้อนหนึ่ง เกลือแล้วก็อันน้ำบักขามเปียก ผงนัวอีกเล็กน้อย แล้วก็ตำให้เข้ากันจ้ะ โอ้ซาร่าซาร่าอย่าลืมใส่น้ำปลานำล่ะมันจะหอม ซาร่าน้ำพริกตาแดงกับน้ำพริกเผาต่างกันยังไงหรือน้ำพริกตาแดงก็คือคั่วคั่วเอาจ้ะบ่ได้ทอดคือน้ำพริกเผาแล้วก็บ่ใส่น้ำตาล แล้วก็บ่เอาไปผัดตำแล้วก็กินได้เลยจ้ะ หรือผู้ใดที่มีความรู้จริงๆมีเกร็ดความรู้ก็คอมเมนต์บอกหมู่ไว้นำแหน่เด้อ เอาน้ำพริกนี้มาคลุกกับข้าวฮ้อนๆเด้อมีไข่ต้มนำแล้วก็สวบเข้าไป รสชาติดีคลุกข้าวฮ้อนๆมันสิเผ็ดสะใจดีจ้าน้ำตาไหลจ้าไข่แน่มีถั่วต้มกับบักถั่วกินแก้ม กากหมูนำจักหน้อยกรอบดีแซ่บเผ็ดสะใจอร่อย very good.